มาเริ่มกันสำหรับข่าวแรกของเรา ใครนะคะที่ชื่นชอบภาพยนตร์บู๊ค่ะ
ครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องถามเลยว่ามีตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันหรือยังค่ะ
ที่คุณจะได้ชมแบบเต็มเต็ม
มีกันหรือยังคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะจะเป็นทีของภาพยนตร์ค่ะ
ในภาพยนตร์เร็วทะลุเร็ว
เร็วทะลุเร็วภาพยนตร์เสี่ยงตายนะคะผลงานสุดท้ายของปรมาจารย์บู๊ค่ะครูพันนา
กว่าจะได้ฉาก long take ที่อัดแน่นไปด้วยความมันแบบต่อเนื่องขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะเป็นการถ่ายแบบ
โดยไฮไลท์ของเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีตั้งแต่ชื่อนักแสดงนำของเรื่องเลยค่ะได้คุณเดี่ยวชูพงษ์นะคะกับคุณวุฒินันทวุฒิค่ะสอง generation ที่โชว์ฝีมือในฉากเสี่ยงตายทุกรูปแบบ
long take หรือการถ่ายทำแบบไม่ตัดเป็นเวลาต่อเนื่องถึงสามนาที ซึ่งเดี่ยวชูพงศ์ต้องสวมบทนักฆ่าบุกรังโจรเขาต้องใช้ทักษะการต่อสู้กับคนร้ายหลายสิบคน
นอกจากนี้นะคะยังมีฉาก One long take ค่ะที่ถ่ายทำแบบไม่ตัดเป็นเวลาต่อเนื่องสามนาทีเลยทีเดียวนะคะซึ่งเขาก็ได้ฝึกซ้อมกันจริงกว่า
ต้องฝ่าทั้งดงกระสุนและดงระเบิดกว่าห้าสิบลูกเรียกได้ว่าสุดโหดเลยทีเดียวครับ
หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วก็โดยเบื้องหลังเนี่ยต้องมีทีมงานกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดค่ะ จนได้ฉากต่อสู้นะคะฝ่าหากระสุนหนีดงระเบิดห้าสิบลูกของเดี่ยวชูพงษ์ค่ะก็เป็นความมันแบบ non stop เลยทีเดียวค่ะ
เบื้องหลังของฉากนี้ทีมงานต้องซ้อมคิวก่อนถ่ายจริงกว่าร้อยครั้งและต้องใช้ทีมงานเกือบร้อยชีวิตเลยแหละครับ ทุกคิว ทุกช็อตห้ามพลาด เร็วทะลุเร็ว จะเป็นผลงานแอคชั่นท้าตาย ระดับ masterpiece ที่พันนาฤทธิไกรฝากไว้ให้กับโลกภาพยนตร์ และทุกคนต้องจารึกชื่อของเขากับผลงานเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้ ให้อยู่ในความทรงจำตลอดไป และอีกฉากที่ทั้งเสี่ยงตายและหวาดเสียวที่วุฒินันทวุฒิต้องเข้าฉากต่อสู้ พร้อมกับการร่วงตกลงมาจากตึกสี่ชั้น โดยมีเพียงสลิงเส้นบางๆ ประคองร่างเอาไว้เท่านั้น
ตั้งแต่เข้าวงการมาแล้วคืออยากจะทำให้มัน อะไรที่มันสุดๆไปเรื่อยๆหาอะไรในชีวิตให้มันได้ถึงก่อนที่ ตัวเองจะตาย
เร็วทะลุเร็วจะเป็นผลงาน
เร็วทะลุเร็วนะครับผมจึงเป็นผลงานแอคชั่นท้าตายเรื่องสุดท้าย แบบระดับ masterpiece เลยของพันนาฤทธิไกรครับ ที่เชิญชวนทุกคนเนี่ยไปร่วมพิสูจน์กันได้นะครับ สิบสามพฤศจิกายนนี้
กว่าจะได้ฉาก long take ที่อัดแน่นไปด้วยความมัน
พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ครับ
แบบต่อเนื่องขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะเป็นการถ่ายแบบ long
โอ้โหเป็นไงเมื่อกี้เห็นฉากตกลงมาจากตึกสี่ชั้น
อยากจะไปรับเลยทีเดียว
โอ้โหเป็นห่วงเขา
<laughs> เอาไม่ห่วงค่ะไม่
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับหนังบู๊อยากจะไปรับ
<laughs> ไม่ได้ชื่นชอบนักแสดงอะไรเลย
นึกมากๆเลยดีกว่า
<laughs>